ใส่ปุ๋ยให้คุณนายตื่นสายในขวดพลาสติก ใส่ยังไง วิธีผสมปุ๋ย ปุ๋ยอะไรที่ใส่และใส่แบบไหน ทำไมคุณนายในขวดพลาสติกถึงได้ออกดอกงามสะพรั่งแบบนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราปักไว้ในขวดพลาสติก เขาจะได้น้ำน้อย และมีดินน้อยอยู่ในนั้นนะคะ การที่เขาจะออกดอกเราจะต้องเติมปุ๋ยให้เขา แล้วก็นำมาไว้ในที่ร่มครึ่งวันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำปุ๋ยที่จะใส่ให้เขาบำรุงให้เขาเป็นฮอร์โมนเลยค่ะ เริ่มจากเราใช้ไข่ ทุกคนมีไข่ไก่ก็ใช้ไข่ไก่นะคะ วันนี้นายไอเดียจะใช้ไข่เป็ดค่ะ เราจะแยกนะคะ เอาไข่ขาวออก เอาแต่ไข่แดงนะคะ เพราะว่าไข่ขาวเนี่ยเขาอาจจะทำให้ป๊อกกี้เราตันได้นะคะ เราจะใช้แต่ไข่แดง ต่อไปก็จะเป็นซีอิ๊วขาวในครัวของเราละค่ะ เราหาง่ายๆทำง่ายๆเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวตัวนี้เราจะใช้แทนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อเพิ่มวิตามินทำให้กิ่งก้านของเขาแข็งแรง ดอกสีสวยด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูเขาจะมีประโยชน์ตรงที่เขาจะไปไล่แมลง ไปทำความสะอาดดิน แล้วก็ไปทำลายเชื้อราเชื้อโรคในดิน แล้วก็สิ่งที่ติดอยู่ที่ใบของพืชด้วยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะใช้น้ำ1ลิตรนะคะ เอามาผสมเลยค่ะ เทลงไปในน้ำ1ลิตรนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เหมือนนมเลยค่ะ เหมือนไอศครีมนมวานิลาเลยนะคะเราก็ล้างนะคะ ล้างในถ้วยของเราเนี่ย เอาให้หมดเลยนะคะ เสียดายนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ส่วนหนึ่งเราจะมาใส่ป๊อกกี้เพื่อเอาไปฉีดนะคะ ใครถนัดฉีดนะคะ เราก็จะเอาไปฉีดพ่นเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งฉีดพ่นแล้วก็รดราดเลยนะคะ เวลาฉีดพ่นเราต้องฉีดเหนือลมนะคะ ลมไปทางไหนให้เราฉีดต้นลมค่ะ เวลาลมเขาพัดเนี่ย เขาจะได้มาโดนใบได้ทั่วถึงนะคะ ถ้าเราฉีดย้อนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ทั่วถึงนะคะ เพราะว่าป๊อกกี้ก็เล็กๆนะคะ เราก็ฉีดให้ทั่วถึงเลยค่ะ ฉีดได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ สำหรับการฉีดพ่น เราจะฉีดพ่นได้ทุกๆวันเลยนะคะ เช้าเย็นเลยค่ะ ส่วนที่เราจะเอาไปรดราดที่โคนนะคะ เราก็เอาน้ำมาอีก 2 ลิตรนะคะ เอามาผสมอีกนะคะ เราจะได้รดได้เยอะๆนะคะ ต้นไม้ที่ยังอ่อนๆ เพิ่งปักใหม่ๆก็รดได้นะคะ ต้นไม้ที่กำลังแตกหรือว่าเป็นแบบนี้ในขวดนี่นะคะ เราก็รดลงไปให้กิ่งเขาเปียกนะคะ แล้วก็ให้ใบเขาเปียกได้เลย แล้วก็รดลงไปในขวดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้นะคะ คุณนายไอเดียรดทำปุ๋ยเนี่ยรดไปเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะคะ เขาออกดอกเต็มเลยค่ะ ทีแรกเนี่ยเขาไม่ออกดอกนะคะ เนี่ยเขาเริ่มออกดอกมาทันทีเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณนายตื่นสายที่อยู่ในขวดเนี่ย ถ้าเราเอาออกไปไว้ในแดด 100% หมายถึงแดดทั้งวันน่ะ เขาจะแห้งนะคะ เขาจะไม่เขียวค่ะ เพราะว่าเขาสูญเสียน้ำเยอะนะคะ เขาชอบแบบแดดครึ่งวันนะคะ ใคร ที่มีสภาพนะคะ ภูมิอากาศที่มีแดดครึ่งวันที่บ้านนะคะ สามารถที่จะปักกิ่งคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้ในขวด แล้วก็แขวนไว้ได้สบายๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ตอนนี้เอาขวดที่ปักคุณนายตื่นสายไว้ในแดดนะคะ เอาเข้ามาในร่มเลยนะคะ แล้วก็เราก็สังเกตดูนะคะว่า ถ้าเขามีกิ่งที่เขียวเป็นมันใบเป็นมันสดชื่นขึ้นเนี่ย แสดงว่าเขาชอบแล้วนะคะ หรือว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ให้เราสังเกตว่าเขามีใบสีเขียว มีใบเป็นมัน มีกิ่งก้านชูแบบกระดีกระดา มีดอกออกมาแสดงว่าเขาชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ตรงไหนหรือเขาได้ปุ๋ยอะไร แล้วใบเขาเหลืองหรือใบเขาดำ นั่นก็คือเขาจะไม่ชอบปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในแดดมากเกินไป ถ้าอาการที่เขาอยู่ในร่มมากเกินไปก็คือกิ่งเขาจะเล็กแล้วก็ยืดยาวออกไปนะคะ เพื่อหาแสงแดดนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ต้องหาที่แดดเยอะๆกว่านั้นให้เขานะคะ เราต้องคอยสังเกตดูเขานะคะว่า เวลาเขาอยู่ตรงไหนหรือเราใส่ปุ๋ยอะไรลงไป เขาจะมีอาการตอบสนองอย่างไรนะคะ เราก็คอยแก้ปัญหาแก้ไขตรงนั้นไปเลยนะคะ ก็คือดูแลกันเหมือนลูกเลยนะคะ วันนี้คุณนายไอเดียก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับทุกๆคนที่ชอบดอกไม้ชอบปลูกต้นไม้ดอกไม้ชอบธรรมชาตินะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณนายไอเดียได้ทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ ไปดูนะคะ ไปดูคุณนายตื่นสายของเราว่าเขามีอาการเป็นแบบไหนนะคะ ว่าเขาชอบแดดไหม เขาชอบปุ๋ยที่เราใส่ลงไปหรือเปล่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามอาการเลยนะคะ ฝากนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปกับคุณนายตื่นสายที่ปักในขวดพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ นี่มืดแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆ เปิดไฟแล้วเขายังบานอยู่เลยนะคะ เนี่ยถ่ายตอนมืดตอน1 ทุ่มแล้วค่ะ ไฟที่บ้านเปิดแล้ว เห็นไหมคะ ยังบานอยู่เลยค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ทำแล้วก็แขวนเข้าไว้นั่งดูเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ